สวัสดีค่ะ
นี่ดี
สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ มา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 หิวข้าวแล้ว มากิน
อืมตัวจะได้สองอันเด้อ
ปุ่น
อากูเลย
มานี่
ใจอ้วน
อ้าวกูก็ละแพ้มึงแล้วบ้านนี้มึงพอได้ขา มึงมีขาเหรอ มาเด้อพี่น้องกินข้าว
เดี๋ยวบอกครับรอนะ
ฮะ
ปรากฏมันถือมันถือเบ็ดมันไหวทั้งฟ้าลงอย่าพยายามไปกด
มันอ้วนเลยนะมันเนี่ยเนาะ
เธองันอย่าดิ
พระราชขี้ตมก้นจำเบาทั้งถือโทรศัพท์ในจังเองนั่นเลยก่อน
อืม มาเด้อพี่
มึงเก่งกูนะโอ้
นี่ มีไก่ มีแกงปลากด แนวห่วมข่อยไม่แต่ตำบักหุง โอ้ จังสี่กับว่ามาแอม
คืออยู่ของมามาแอมไปมาโฮมเถอะมันบ่คือ
ว้ายบ่แล้วมาแอมแปะแล้ว อีพอว่า เพิ่นคิดอยู่ในใจโอ้กูอยากให้มันมีอันแนวกินจักหน่อยเด้
รับจ้างเพิ่นมาเจ้า
เอออย่าให้มีลาบสร้างเด้กูสิกินเบิดนี่จาก ให้มึงถ่ายคลิปอยู่หันแล้วสิว่า
อ่ามีคลิป
เออ มีหยังดอกเฮาก็จัดเวทีอ้าว
อืม
จับโจรใช่ไหมคือประธานครับ
เอาน่าเขาบอก
นี่
ไม่ได้พี่น้องเด้อ มีข่าวสารเหมือนกันเด้อคนแล้ว
อะไรจะเป็นเนาะ
คนยานเขาบอกบอกไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้พี่ลำไพ่เอฟประกอยเลย
อืม ต้องสนกัน
ทุกท่านเลย
ต้องสนกันเออนั่นไม่ดี
เป็นไปสุดทุกคนนั่นแหละ
จักแม่นอีหยังอัน
กระปู จองกระปูหัว
ผู้ใดดอก
หิวเขาทั้งอยากถ่ายคลิป
นะ
เออ
อยากกล้อง ตอนอาหารนะ
อืม
ผมกินได้ คำ
อันตรกว่านะ ก็บอกว่าคำหนึ่งเนี่ย
เลย
กินแล้วดอกกูถ่ายมันแปดนาทีก่อน
มาถึงกันจะคำ
กูยังได้กิน หาค่ากล้องก่อนด้วยพ่อ หาค่ากล้องก่อน
อันนี้ไก่ ไก่จากสกลนคร บอกเหรอ
เออ
ยังมันมีหม่องจุติอยู่
เออ มาเด้อ กินเนี่ยกับได้เด้
แมวจะบาดตัวหนึ่ง
หืม
เอามากินตัวหนึ่ง
อืม
อย่าไปมันสิบังกล้องข่อยได้ทางนี้ให้มันบังรถกล้อง
มันเป็นเอามาสองตัว
กล้องบัง ทางนั้นก็เอียโอ้ยขอยยันบังกล้อง
มันกินยากกินยาก
เวลาฮอเบงเรื่องคือนะเอาผมเนี่ยมาว่า
ปวดเบิดเลยค่ะไปขุดจีดอเมื่อวานปวดเอว
<coughs> มันก็ตื่นอยู่ตื่นเลยเนาะเป็นรอกะ
อืมตัวใหญ่
อยู่เลิกมันอยู่เลิกเป็นรอ
ตัวใหญ่ อยู่บุงหันกะแม่เห็นอยู่กล้วยสองกล้วยหั่น
เห็นอยู่แต่ถ้ามันอยู่เลิกดินทรายตอนนี้มันอยู่ตื้น
ดินใช่อ่ะทั้งเลิกแล้วก็ตัวน้อย
เออเท่า อืม
ค่อยไปขุดอยู่ต้นมะเดือนี่
มันตัวน้อยอะ
ขุดอยู่ต้นมะเดือเสือโอ้
เลิก
เลิกอยู่ว่าห่มเรื่องออกไปจากห่มมันบ่เลิกเลย
เอา
อืมแม่น
อยู่ห่มนั่นเด้อสูแขน
เลิกแล้วก็
มันดินอ่อนมันทางควัด
เลิก เลิกแล้วก็ตัวน้อย
อืม มันดินดูดมัน
มันห้าตัวตาย ถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่าดิน อากาศแห้ง
อืมน้ำไม้ดอกนอฟ้าบ้านเนาะอยู่กระโหลง
เอาอย่าดอก
แม้เอาเมื่อว่าจะบ่หวาน
มีแล้ว
บ่เหลวนั่นน่ะอยู่หมอ
อยู่จะเด้ออยู่มองว่ะ
อืม
อืม
รอตัวน้อยมันอยู่บุ่ง
นี่ อ๋อ เพื่อวะ เบิ่งก่อนว่ามัน ยันว่าสต็อปไว้ <laughs> มันเคยมันเคยกินข้าวจนอิ่มแล้วสต็อปไว้ไม่ได้จังวันนี้ เอาไปเบิ่ง
มันพี่ได้เมื่อเช้านี้
ดีมาก เบลไว้ก่อน
คือพ่อ
อืมเพื่อเอามานี่น่ะ
เนี่ย
ไม่จับวันนี้มันกลางป่าน้อยแกงเฉยเผื่อ
อันนี้มันถือใส่เท่า
บอก
ถือรูปอยู่หน้าเท่า
อืม
ปลาเข่งกับปลาคอน้อยอ่ะ
ปนปนแต่เบ็ดอะไรเนี่ยลอยนะ
อืม
ป้าไม่
แต่ใช้ไปได้สองโตแต่ปลาแต่ปลาเชื่อมตัวนั้นกับปลากดนี่แหละตัวหนึ่ง
อืม หากินกลุ่มลูกกลุ่มเมียเลยสิ
อืม อันนี้นะเพราะเอามาเจอ
ลาดปากลูกปากเมียได้บ่
ตื่นเช้ามาปากกูห้อยต้องต้องแรงอยู่ผมน้ำมันลด
อืม
ปรากฏก็
อืม
ก็เป็นต้องตายปรากฏนะไอ้ปะวะ น้ำมันลดให้เนาะ
อืม
แป๊บเดียวเนาะลดเป็นคืบเลย
มันก็ตายอยู่แล้วล่ะเนาะมันถึงเบ็ดน่ะ
รถเป็นคืบมาแล้ว
มันบ่มันบ่ทนพิษ
มันประเสริฐไม่ทันตายเด้อ มันเลยแล้วมัน
มีคำมันจุน้ำมันยังไม่ทันตายปรากฏกัน
มันไม่ตาย อืม อันนี้มัน
มาเด้อพี่น้องกินข้าว
อันนี้มันเหาะอยู่
มันก็สิแต่งเด้อ ปะก้อย ยายเปียวเด้อ
เอาถาว่างถ้ามีเวลาว่าง ต้องเอาไปหาพี่แจง เฮาว่างเพิ่นบ่ว่าง
อืม
เพิ่นว่างเฮาบ่ว่าง
<laughs>
สบายนะมีมองไปงูสบายไม่ต้องไปเฝ้าบ่
บ่ต้องเอาเขาคอกเลยเฮ้ย
อืม
ครับบ่
อืม
เอาปล่อยเลยบ่
อืม
อืมเมื่อคืนบ่ได้เอาเขาคอก
โอ้
ให้มันกินบุฟเฟ่ต์
เอาบักเทอทาก็มาตัวนี้
อืม
บักเทอทาก็มา มันกากมันกากมัน
ไม่ใช่เพื่อนเขา
งัว
อืมไม่ชอบเฮาแล้ว
ไม่ได้เอาวัวเข้าคอกเลยเมื่อคืนนี้ ล้อมรั้วแล้ว
มันแม่งความ
มันไปนอนที่เลยปะเนี่ยต้มมง
มันก็น้องก็ม่วงหั่นแหละ
แม่ แล้วแต่มันจะนอนใต้ห่มหมักกระแตบ
มา
มันนอนแล้วก็มันก็ มานอนอิ่มแล้วมันก็เดินขึ้นมาหากินหญ้า
อืม
มันเป็นบุฟเฟ่ต์
แสดงว่าไม่ต้องไปปล่อยมันฟ้าไปปล่อยงูเลยบ่
ไม่ไม่
อืม
เฮากับบ่เฮ็ดให้มันทุกข์ยากคือโตแล้วอ้อมหัวก็ให้ได้รัดงัวนี่
หัวก็หัวโพด
เห็นนั่นเลยเห็นเห็นนั่นเลยได้ขี้งูปะเนี่ย
ฮะ
เมื่อยแล้ว
เห็นเลยได้ขี้งู
เฮาก็เอาเข้าเอาเข้าอยู่แต่ นานๆครั้ง
ตอนนี้ไม่เอาเข้าก็ดีอยู่บ่ เอาเข้า
มันคอกมันเปียกตอนเนี้ย
คิดตรง ทำบักวันใหม่ไปในพังบัด
ไม่พัง
มันพัง
ไม่พังเพราะว่าหมูมันไม่ออกมันก็ไม่ออกคือเก่า
ไม่แม่น มันเขาเอิ้นว่าเพิ่นว่า มันยันเจ็บ
แม่นบ่อยู่
เนาะจะมันเคยหย่อนเนาะเธอนึงแหละเออ
แม่น
อยู่มองนี้ก็เอาหัว
เงียบ
เห็นไม่เคยหย่อนเนาะเนี่ย
พอจะหลงหัวมันมันไปเลยได้บักวันใหม่
ไม่ออก
อืม
กูสิจอนมันแม่นบักอัน
อืม
แสนแปดเด้อ
พี่ โอ้พอดีเลยเฮ้ยแปดนาทีแล้ว
หายให้บ่
โอ้ <laughs>
ต้องห้ามท้ายที่หลัง เอามา
พร้อมๆกันนั่นละ
กูได้จะลงกัน
มาค่ะทุกคนกินข้าว กินข้าวกันเด้อ เอาซ้ำนี่ละ นี่เดี๋ยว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 ซ้ำนี่ละเด้อกินข้าวกันเด้อ